มาตลาดเรือสิ่งนี้จ้า ตำแซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้อง อืม อืม สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้จะสิพามายังตลาดนัดวัดพุทธอยู่อำเภอหนองพอกค่ะสีเขาสร้อยขางโลตัสนี่ร้านปลาเผาร้านนี้แซ่บแซ่บแม่ค้ากับเปรี้ยวเปรี้ยวค่ะ
บ่เห็นบ่เห็นไหมค่ะ
เออไม่เห็นกับซ้ำไม่ต้องเห็นแล้วหรอก อันนี้ร้านหมูปิ้งก็เป็นร้านประจำเจอที่กันจ้าเจ้านี้อร่อยมาก ร้านลาบลาบต้มขมแซ่บลาบขมต้มแซ่บก๋วยเตี๋ยวแซ่บจ้าสวัสดีค่ะ วันนี้นี่ตลาดจะอยู่ทางหุ่นนะจ้าตลาดจะอยู่ในหุ่นเดี๋ยวอันไปถ่ายรูปน้องเขาเจ้าจักหน่อยกันเดี๋ยวค่อยไปดูเพิ่มจ้ะ
อ่ะ
กำลังสิย่างเข่าตลาดมาจ้าเอกับบักขามไงจ้ะพี่น้องบักขามไงบุนะโลละร้อยค่ะถึกๆเลยร้อยสี่สิบนะคะมาเงียบมาตะกล้องโอ้มาได้อัดดนจังสิมาเอาได้นะครับ วันนี้จะเป็นร้านนั้น
เอาแท้ได้อเอาแท้ได้
บักนัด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 หวานหวานสับปะรดภูแลจ้านี่เห็นไหมเขามาเบิ่งไกลๆนะยายอาเสียเบิ่งตะดากลูกจากของไหน
เห็น เออเอามันดักไงนะ
อันนี้อันหัวหมู
ได้ยินเสียงแข็ง
หัวหมูตรีนหมูเยอะแยะคนกับสิคืนแน่จักหน่อย
เอามันสั่นคน <laughs>
จ้า เดี๋ยวสอนมานี่อ่านมาย่างค่อยๆโอเค
เดี๋ยวรถเพิ่นสิไป
สาวเชย
บรรยากาศตลาดขอบคุณค่ะเพื่อนกันมาจังสันละสวัสดีค่ะ
โอ้
ไส้กรอกอีสาน เอามะขามอีกร้านหนึงมะขามหลายหลายมือนี่นี่ร้านมะขามอีกร้านหนึงจ้า
ฮอดยามมันแล้ว
ปักแตงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตัวจริงสวยนะ
จ้า ขอบคุณค่ะทักคนที่ร้อยแล้วมือนี่เป็นคนทักค่นที่ร้อยขอบคุณมะขามเดี๋ยว
สวยมาก ใช
มือนี่ย่าซอเป็นตากล้องเด้อมาส่งมาถึงงามงาม ผักพื้นบ้าน
เอาก็สวยก็แล้ว
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า มาท่านเจ้านี่แซ่บแบบจ้าเปรี้ยวหวานเอาไปฝากมาหอดตลาดประเดือนนี้
มาหมดทุกที
โอเคแซ่บไข่จ้าไข่
ยี่สิบบาทสามอย่างห้าสิบ
ขอบคุณสามอย่างห้าสิบ ไอ้ข้าวเจ้าเบิ้งของนั่นแหละยายเบิ้งเบิ้งตะลุกกันเหรอ ข้าวหมากห้าบาทจ้านี่จังไรใจกับสิมานั่งขายอยู่นี่ล่ะข้าวหมากห้าบาท นี่มีแมงมีเมืองนู่นนี่นั่นแมงก็มีนี่จ้า
เมืองเป็น
มาได้กันสิย่างต่อไปสิพาไปอันสิพาไปเบิ้งอันร้านต่ำเดี๋ยวมาได้น่ะเดี๋ยวมาขายช่วย
ตัวยังไง อืม
ขอบคุณค่ะ
บ่เอาคนนั้น สาวเจอตัวนี้
จ้าแม่จ้า
ค่ะ
ก็สิบห้าสิบ
ขายเลยจ้า ปลาตัวใหญ่ๆสามโลร้อยเดียวไอ้แว่นมาเอง
โอ้โห บรรยากาศ ในละตำ
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนยืนยืนนี่ดีให้เห็นตามน้ำเห็นชัดบ่ มาตลาดเรือสิ่งนี้จ้า ตาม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 เอาตามร่วมจ้าโคกหนึ่งใส่น้ำตาล โคกมาใส่น้ำตาลเอาพวกเพชรโคกใส่น้ำตาลเอาทั่วไปอย่ารสชาติทั่วไป จ้าตามเลย
ที่ว่าเจ้าไปอยู่นอกแล้ว ไป ต้องให้เจ้า ไปลงสตอรี่มือเจ้าก็นางของข่อยคน มันมันซ้อนค่ะกว่า
แม่นมาจ้า
เออไปลงสตอรี่ได้เพื่อนแล้ว
ข่อยมาเพื่อสิ่งนี้ได้นี่มาตลาดเพื่อร้านนี้ได้นี่จ้า เพื่อสิ่งนี้เลยโอ้น้ำลายแตก ตำแซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้อง อืม อืม
สาวซิมตรงนี้นะสาว
อืมแซ่บจ้าแซ่บ
ไปเนาะเฮ็ดให้จะเกิดน้ำลายไหลนั่นนะ
ผ่านผ่าน
เออตอนนี้
สี่สิบบาท <laughs> หมดหมด
ทำยังไง
กำลังใจหลายหลาย แม่ก็จะเบิ่งบรรยากาศตลาดนะ แวะมาค่ะแวะมาตลาดหนองพอกค่ะมีทุกวันพุธนะคะ ย่างหมึกย่างวางย่างก็ได้เดี๋ยวสิมาเอา
ค่ะ
จ้า อันนี้เราว่าหันซื้อไปแซ่บแซ่บ
ขอบคุณมากค่ะ
ชอบอันนี้จ้า ค่ะเดี๋ยวเอา กลับมาค่ะ
ไส้เอาไส้เอาตับไก่ไหมครับ ตับไก่ก็มีเครื่องในไก่ก็มีจ้ะ
ร้านของคุณ โอ๊ยรอบที่แล้วซื้ออันนี้ไปแซ่บ
จ้า ใส่พริกไทยบ่หรอ
โอ้ใส่ก็ได้ค่ะเดี๋ยวกลับมาเอาเด้อ
จัดไปให้
หน้าแห่เขาจะเอาเบิ่งตลาด ร้านผสมผสมค่ะจ้าอย่าเปล่าเตือนกันจ้าอย่าเปล่าเตือนกันผสมแซ่บร้านนี้ เดี๋ยวกลับมาเอาแล้วจ้ะเดี๋ยวกลับมาเอา น้ำกินลาบ โอ้ยมีต้มเส้นชุดละหกสิบป้าก็เป็นแซ่บแท้
ต้มเส้น
จ้ะ จ้ะ หน้าความฝากมาทางนี้ ข้าจะบอกพื้นคนสิขายของเนอะ จ้าสวัสดีจ้า แซ่บจ้าแซ่บซาบาทมาเธอมันบอก เลิศ ใครก็บอกอย่างนั้น ไก่ไก่จ้า บ้าน นี่น้องพ่อกับมิสต่อนะคะ
โอ้คนเห็นคนสวย
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เอามือกล้องแม่
มือกล้องหมดเนี่ย เจอเพื่อนเจอเพื่อนเพื่อนเต็มเลยเพื่อนเต็มเลยซีฟู้ด ซีฟู้ดน้ำจิ้มแซ่บแซ่บนี่น้ำจิ้มขวดละเก้าบาทถ้ามาเขาสิจกกันอยู่นี่ล่ะของกินเยอะมากพี่น้องแวะมาค่ะ มีทุกวันพุธนะวันพุธจ่ายอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดตามนั้นมาตาเศร้าเที่ยงตลาดกับบ้านแล้วนะเธอตามนั้นค่ะหวังว่าจะชอบนะคะ